แกจะชอบผู้หญิงคนเดียวกับฉันไม่ได้ แกจะแย่งทุกอย่างไปจากฉันไม่ได้
ก็มันห้ามใจตัวเองไม่ได้นี่หว่า
เงินก้อนแรกที่พวกแกได้ไป ต้องเอาไปซื้ออาวุธและฝึกทหาร โดยที่จาก้า จะส่งคนมาคอยคุม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ทีวีเพื่อคุณ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการงานนี้มีเฮศึกสองอาชีพ จบแล้วชมเจาะประเด็นข่าว เจ็ด เอช ดี ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการงานนี้มีเฮศึกสองอาชีพ ปฏิบัติตามมาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ พิธีกรผู้ร่วมรายการ และทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้วครับ ผลิตภัณฑ์แชมพู Head and Shoulder ครีมอาบน้ำ Protex คอลเกต โลตัส งานนี้มีเฮศึกสองอาชีพวันนี้ พบกับสองคนสู้งานจากสองอาชีพ ที่ต้องอาศัยทักษะความแม่นยำในการยิงเหมือนกัน